แจ๊กอย่าเห่าโว้ย เดินกันเนี่ย มันไม่มีอะไรเกิดหรอกมั้ง หนาวปานนี้เนาะ มันไม่ยังเกิดดอก คนเลย คนก็ยิงปืนตุ้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่พี่น้องเอ้ย ขอสิเนี่ย เดินไปตามถนนดีกว่าเว้ย อืม หนาวบ่เข้าป่าแล้วเลาะลัดเลาะลัดเล็ด มันคือหนาวแต่พี่น้องข่อยใจออกเขาบ่ย่างแล้วเออ ข่อยสิย่างกลับหลังก่อน ว่าจะไปโน่นว่าจะไปถนนโน่นคงไม่ไหวอ่ะมันมัน มันหนาวเว้ย ตาดหนาวครับพี่น้องเจ้าสิย่างไปหยังละไม่ใหญ่นี่ อืม บ่เห็นงัวเลยพี่น้องไม่เห็นวัวอ๋อวัวอยู่ตรงโน้น นี่ คอยอุตส่าห์เอาหมาออกบ้านกะเสียงปืนสนั่นหวั่นไหวอยู่พี่น้องเอ้ย เสียงปืนเยอะ ค่อยก็บ่อยากกลับบ้านแล้วก็ให้พ่อใหญ่นั่นแหละเอาหมาเข้าบ้าน เสียงปืนมัน ดัง โอ้หนาวหนาวหนาวฮ่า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  โอ้คือหนาวคักแถบบ่ไหวเด้อเนี่ย สงสารแมวจรจังเลยทีนี้ เดี๋ยวฉันจะไอ้นั่นก่อน ก็มีที่ให้เขานอนอยู่หรอก โอ้เสียงปืนดังมากเลย ฉันจะไปเอาอันนั้นมาให้เขาก่อน จะเอาผ้าห่ม เอาทั้งผ้าห่มแล้วก็เป็นแบบที่นอน ที่นอนเก่าน่ะให้เขานอนผ้านวมมันก็ไม่พอหรอกขนาดเราอยู่ในบ้านที่ ที่มีไออุ่นนะนะที่ที่ความร้อนนะนะ ฮีเตอร์นะเนาะ เออมันยังร้อนมันยังมันยังหนาวมันอุ่นแป๊บเดียวแต่ว่าเปิดประตูออกมันก็หนาว แล้วพวกเขาจะอยู่ได้ยังไงเนาะ โอ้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  โอ้เสียงปืนพี่น้อง ได้ยินบ่ โอ้มาจากทางนู้น มาจากทางในเมืองน่ะนะทางหน้าบ้านกัน ต้นไม้ขนาดใหญ่เฮ้ยใหญ่คักใหญ่เนี่ยต้นไม้ก็เลย อันนี้ก็ตโอ้ย แม่นบ่เนาะบ้านออกบ้านยามนี้บัดนี้มา พ่อใหญ่ว่าเจ้าสิไปหยังว่าซั่นโอ้โกนไม้ตัวนี้ละ โกนไม้ สัตว์เขาเข้าไปอยู่ในนี้ มันก็บ่ไหวเนาะเออ เออหนาวคัก อืม มันก็อยากออกใจมันอยากออก นี่ใส่เสื้อไอไอ เสื้อขนสัตว์สามโตพี่น้องข่อยจนย่างซ่าจน ขยับตัวช้าเลยนี่เห็นบ่ โอ้โห มันแบบว่าอากาศจนแบบอ่า แบบเทียบเท่ากับหิมะนั่นแหละ ปล่อยๆมาเนี่ย บ่ไหวมันคือหนาวเถอะวะ หนาวขนาดนี้คุณก็ยังจะออกบ้านเนาะ เออ ดิฉันก็อยากจะออกมาดูว่า มันมีอะไรให้ฉันดูมั่งนะ มีเห็ดมีหาวบ่ จริงๆมันก็โอ๊ย ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีแหละแต่ฉันอยากจะเดินอ่ะนะ เออฉันก็อยากจะเดินล่างเบิ่ง ใช่ละลูกคอยเลยบักนักนั่งนั่น บักไอ้เข้าบ้านกันหมดแล้วมั้งเสียงปืนดังพ่อออกมารับแล้วล่ะ หมาเขาจะกลัวเสียงปืนไงพี่น้อง เลยพ่อเขามารับเอาแล้วมั้ง นี่ปกติไอ้ทับมันจะเดินตามเลยทีนี้มันไม่ไหวแมวมันไม่ไหวแมวหนาว สงสารแมวมันไม่เดินกับเราเลยอ่ะ ฉันก็สิพอโดน ยางออกกำลังกายโอ้โอ้โอ้ <laughs> บ้าเต็มพิกัดหรือเปล่าวะเนี่ย หน้านี่ชาหมดแล้วนะแต่ว่าหูนี่เราเราใส่อีโมงมาเนาะเราใส่อันนี้อยู่ อืม โอ้ ลมเหรอ รีบเดินกัน รีบเดินไปถึงจุดหมายก่อนนะ เราจะเดินไปดูว่า อ้าว จ๊ะเอ๋ โอ้ บอกแจ๊คว่าแม่ติว่าอยู่ตรงนั้นแหละ ไอ้แจ็คมันลอยตรงนั้นเสียงดังนี้ก่อนเสียงมันนะก้องป่าเลยนะไอ้แจ็คมันจะบอกให้ หนาว ไม่สรุปแล้วเห็ดไอ้นั่นมันไม่เกิดว่ะ ปีนี้ว่ามีเลยเนี่ย แปลกเนาะ โอ้ยทางเนี่ยข่อยย่างจะเป็นโศกพี่น้องจนแปลนอินปินข่อยย่างหลายตะกี้นะสิเข้าได้ปีที่แล้วนี่ดูภาพเก่าๆเลย เข้าไม่ถึงนะตรงนี้นะ เพราะมันมันล็อกมากเออ ข่อยบูรณะมันแล้วปีนี้ ข่อยย่างดูนะเห็นไหมแล้วถ้าเราเดินบ่อยทางคนเที่ยวก็คือทางไปหน้าแหละพี่น้องถ้าเฮาย่างดูมันก็แปลนเนาะเออ โอ้ หมดเลย เออ เออแล้วเขาจะอยู่กันยังไงเนาะ สัตว์ป่าน่ะน่าสงสารจังเลย อย่าบอกนะว่าเห็ดมันเกิดหรือเปล่าเนี่ย ค่อนออกปากเลย อ่า อ่า ก็โทษ อ่า ตัวตุ่มตึงตึงออกมาเนี่ยมันเอียง ไออุ่น ใส่ปากก่อน ก็ถืออาวุธมานำข่อยกับปวงได้เนี่ย <laughs> ถือไม้อันนี้มานำถือแนวตัดอันนี้มานำเดี๋ยวข่อยสิไปตัดหมองหันมันสิ อย่ามาทางนี้เด้อเสียงปืนแม่หลังบ้านฉันเนี่ย สิไปจะไปตัดตรงนั้นดีไหมหรือว่าอากาศหนาวฉันจะตัดไหวไหมฉันกับปวงคือกันได้พี่น้อง ว่าสิไปตัดไอ้ ตรงที่เราไปไม่ถึงน่ะนะตรงที่ว่าเราเพิ่งเจอว่าเป็น เป็นเขตแดนเราน่ะนะฉันจะไปตัดให้มันโล่งดีกว่ามั้งเนาะ หรือยังไง ไปตัดดีกว่า เฮ็ดอีหยังเกิดขึ้นนะเนาะ รอบนี้ไม่ได้เอาแว่นตามา ไม่ช่างมันไปเดินไป โอ้ อามา ไม่ได้ไม่ได้มา สองหรือสามวันมาด้านนี้ ปกติจะไปด้านหน้าด้านหลังสลับกันเนาะ และทีนี้สองวันไม่ได้มาตรงนี้มันเป็นยังไงมั่งเออตรงนี้คือโบวะ ต้นไม้ตรงนี้มันก็โบด้วยเนี่ย หนาวไหล